สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับมาพบพ้อกับช่องสวนฟ้าขาวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้จะได้ไปทำบุญครับ สังฆทานอยู่ที่บ้านนาหินครับ
หนองหินเนาะ
บ้านหนองหินเนาะ ตำบล
หนองหมากแซว
หนองหมากแซวครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้เดินทางไปนำกันครับพ่อผู้ใหญ่บ้านสองคนครับ ไปร่วมทำบุญจังสังฆทานเป็นไซมาครับ ก็เลยไปร่วมทำบุญนำกันมื้อนี้ครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากไปร่วมทำบุญสังฆทานนำกันก็อยู่ที่หนองหินนะครับเด้อ ไปนำกันมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันที่เท่าใดวะ
22
วันที่ 22 เนาะ ครับ ก็ได้เดินทางออกจากบ้านครับ ตอนนี้กำลังแล่นรถอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อจะฮอดนี่ก็โดนเติบครับพี่น้อง ไกลเติบพอสมควรนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปร่วมทำบุญสังฆทานนำกันบัดนี้ ตอนนี้ก็ถนนหนทางก็สี่เลนครับพี่น้อง ก็กำลังแล้วสับเสร็จพี่น้อง แล่นรถได้สะดวกสบายครับพี่น้องเอ้ย เดินทางออกจากบ้านฝนตกลิ้นพร้อมพี่น้องมื้อนี้ครับ ฝนตกลิ้น พายุเริ่มเข้า ฝนกำลังมาพี่น้องเอ้ย นั่งรถฝ่าฝนไป เพื่อสิฮอดหนองหินนี่ก็โดนเติบพี่น้องเอ้ย เพราะมันก็ไกลเนาะ เดินทางออกจากตำบลคำโพนพี่น้อง เข้าสู่ตำบลหนองหมากแซวเนาะ บ้านหนองหิน ตำบลหนองหมากแซว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ ตอนนี้ก็บ่ทันฮอดปทุมราชอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ปทุมราชนะ แต่ว่าบ่ทันฮอด ฝนตกลิ้นพี่น้อง ฝนตกลิ้น
ตัวมัน กลับบ้านเฮา 95 300
300
ครับ
เติมน้ำมัน ครับ ตอนนี้ก็เข้าเติมน้ำมันซะก่อนครับ เติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มสหกรณ์ นิคมสหกรณ์ครับพี่น้อง ก่อนสิไปก็ต้องเติมน้ำมันซะก่อน เพื่อว่ามันสิฮอดสิถึง ถ้าบ่เติมน้ำมันก็ไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำมันซ้ำ เติมน้ำมันแล้ว แล้วก็ไปต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนกำลังเร่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนก็ตกลัดทางบาดนี้ คิดว่าพายุเข้า ก็แล้วแล้ว ฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เข้าสู่ปทุมราชวงศาพี่น้อง ยังล่ะ
น้ำมันเจือก น้ำปัดมันเจือกไปเลย น้ำขี่เร็วบ่ได้ เจือกเจือกเจือกสาด
มันอยากลื่นเนาะ
มันลื่น มัน
เออ ไปเรื่อยๆ ปล่อยไป เพราะว่ามันฝนตก ครับ ตอนนี้ก็เข้าถึงกลางเมืองปทุมราชวงศาแล้วครับพี่น้อง ติดแล้วตัวไฟนี่
แล้ว
ไปแล้ว ฮอดไฟแดงแล้วพี่น้อง ไฟเขียว หมอกข้นนัวเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตก ปล่อยไปเอา ทางอยากลื่น ถนนอยากลื่น ตอนนี้ก็สิเข้าสู่หมู่บ้านนาถาวรพี่น้อง กำลังสิฮอดบ้านนาถาวร ฟ้าครึ้มฟ้ากองมื้อนี้ ตกเบิดมื้อฝน สังฆทานกับสังฆทานฝนตกห่ำแล้วมื้อนี้ ทำบุญกะซุ่มเย็นพี่น้องเอ้ย นี่ฮอดบ้านนาถาวร บ้านนาถาวร สร้างถนนใหม่ แล่นรถได้สะดวกพี่น้องเอ้ย สี่เลน เส้นไปเส้นมัน ทางขึ้นทางลง แล่นได้สบาย
สามแยกชมพู
ตอนนี้ก็ฮอดไฟแดงสามแยกชมพูพี่น้อง รถจอดไฟแดงตอนนี้ ฝนสิเอื้อนแน่แล้วบัดนี้ ฝนหยุดตกแล้วพี่น้องบัดนี้
จักหน่อยก็มาอีก
ไฟเขียวแล้วบัดนี้ มาแถวนี้บ่ทันแล้วพี่น้อง
ลอกใหม่ติ มันบ่ดี
ลอกใหม่ซ่อมใหม่
อัดบ่ดี
มันอัดบ่ดีเนาะ ก็เลยเฮ็ดใหม่ สิเลี้ยวก็มี แล่นรถมาก็โดนเติบแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันฮอดอยู่ แสดงว่าไกลเติบเด้อ บ้านหนองหิน ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ถนนก็สร้างใหม่ๆ พี่น้อง กำลังแล้วสับเสร็จ ถือว่าแล่นรถได้ดีครับ แล่นได้สะดวกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาเฮ็ดนะ
เอิดเปิดน้ำไปสุดแสงหูแสงตา จิ้มปิ้มพี่น้องเอ้ย เจริญ ถือว่าเจริญครับพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ค่อยมี มีเลนเดียว บัดนี้มาเพิ่มอีกเป็นสี่เลนพี่น้อง บัดนี้แล่นรถสบาย บ่ได้สวนกันยาก เลนไผเลนมัน ตอนนี้ก็ฮอดตำบลโนนงามพี่น้องฮอดตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชอยู่ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกห้ามทางอีกแล้วบัดนี้ มาแห้งกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครับตอนนี้ก็ ฮอดบ้านห้วยทราย กลายบ้านห้วยทรายมาแล้วพี่น้อง ฝนก็หยุดตกอีกแล้ว เทื่อตกเทื่อบ่ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ ฝนเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องฝนเริ่มมาอีกแล้ว นะครับตอนนี้ก็เลย หินงมมาแล้วครับพี่น้อง อีกบ่โดนครับพี่น้องอีกบ่โดนก็ฮอด ทางเลี้ยว เข้าหนองหินครับพี่น้อง
ดีแหละ
ตอนนี้ก็ทางโค้ง จกหน่อย เพื่อสิฮอด ก็คงสิบ่ ถึงชั่วโมงดอกพี่น้องเอ้ย เลยหินงมมา ก็สิเข้าสู่ห้วยไร่ บัดนี้ ตอนนี้ก็ฮอดห้วยไร่แล้วครับพี่น้อง ก็สิหาทางเลี้ยวบัดนี้บ่ฮู้ว่าทางเลี้ยวมันอยู่วางจังใดบัดนี้แต่ว่าเลี้ยวซ้าย ค่อยๆไปเด้อมีบ่ยัก
แม่นบ่จังเนาะ เดี๋ยวถามให้เจ้าก่อน
ถามซะก่อนละมันบ่จักหม่องเลี้ยว
กษัตริย์มันสิหลง
อ่ะจอดถาม ชาวบ้านเขาเจ้ากันครับพี่น้อง
บ่เคยมาจักเทื่อเด้
อ่ะตอนนี้ถอยหลังกลับพี่น้องเลย เพราะว่าหลงทางเลี้ยว ก็เลยถอยหลังกลับซะก่อน
ย้อนกลับย้อนซ้อนเนาะ
ย้อนสอน
ย้อนกลับก็
ย้อนกลับ
ถอยมาหน่อย
เบิ่งรถทางหลังนั่น
ดี
เออนี่ ออกแล้วบัดนี้เลี้ยวได้บัดนี้ อ่ะ ออกทางเลี้ยวแล้วบัดนี้ ไป หนองหินบัดนี้ หลงทางเลยทางบ่แม่นว่าหลงหรอกครับบ่จัก
เลย
มันก็เลยเลยบัดนี้ ก็คงบ่หลายโลเนาะเข้าไปนี่เนาะ หนองหิน หนองหิน ตำบล มะแซว มันก็สิไกลเติบอยู่ดอกนี่มันตำบลห้วยไร่
ต่อเขตนี่นะ ในหนองแซว
ครับ ฝนตกดีคักแถวนี้พี่น้องเอ้ย ตกอยู่เบิดคืน โค้งอัตคัด โค้งแบบ งอศอกเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ สิตัดซื่อไปโลดก็บ่แม่นเด้อ ทางโค้งหลาย ทางบ่เคยมาปานใด โอ้ย หว่านเบิดว่านาแถวนี้ก็ได้ หว่านกับหว่านบัดนี้ มีแต่ทางโค้งกับทางโค้งพี่น้องเอ้ย แถวนี้ โค้งอัตคัดคัก คราวนึงบ่โค้งอีกแล้ว โค้งซ้ายโค้งขวาพี่น้องเอ้ย ขับรถก็ระวังเอานี่ละ จั่งใด ทางบ่เคยเที่ยว โอ้ แหม สุดแล้วบัดนี้ เป็นทางหินลูกรังบัดนี้ ลาดยางบ่สุดพี่น้องเอ้ย ทางแดงบัดนี้ ป่าไม้ยังหลายทั่วแถวนี้ นำไฮ่นาเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ค่อยตัด ทางบัดทางขี้ดินเหนียวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปยากคักบัดนี้ ขี้หินแหแกมดินเหนียว ฝน
หม่องมันถ่าย หม่องนั้นน่ะบ่ถ่าย ถ่ายหม่องมัน
ฝนตกมามันบ่ได้เปดปาดบัดนี้ โอ้ย ทางบ่ดีพี่น้องเอ้ย ไปยากบัดนี้ แล่นแฮงแล่นไวก็บ่ได้บัดนี้ ทางหินลูกรังอยู่ แต่ว่ามันแกมดินเหนียว มันก็เลย มันก็ถึกจักหน่อยพี่น้อง
ฝนตกลิ้น
พุ่นน่ะ ฝนตกลิ้นใส่บาดนี้มันก็ห้วย มันเลยเปียดปาดไปบาดนี้ พุ่น เอ้า เพื่อสิฮอด โอ้ย ไกลครับพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดจักเทื่อ ตำบลหนองมะแซวนี่ เลยตำบลห้วยลายมาแล้ว เพื่อสิฮอด ก็ไปยากแหน่จักหน่อย ฝนก็ตก ถนนก็บ่ดี ก็เลยแล่นรถบ่ได้สะดวกปานใดพี่น้อง ปล่อยไป โอ้ย เอ้า ตอนนี้เพิ่นฮอดคอนกรีตพี่น้องเอ้ย วิดทางแดงต่อใส่คอนกรีตบาดนี้ สงสัยใกล้สิฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านหยังเท่านั้นล่ะ บ่ทันเห็นป้าย บ่ทันเห็นป้าย สิเป็นบ้านหนองหินนี่บ่ หรือบ้านหยัง หรืออาจจะเลยไปอีกเนาะ บ่ทันเห็นธงเด้อล่ะ บ่ทันเห็นธงติดตามถนน
เด้ธง
แม่นล่มบ่ บ่แม่นเด้
ธง
โอ้ แม่นอยู่ครับพี่น้อง ฮอดหนองหินแล้วบาดนี้
มันเข้านี่บ่
โอ้ มีธงอยู่ แม่นฮอดบนประตูโขงพุ้นบ่
เข้านี่นะ
แม่นบ่
แต่ว่าปักธง
โอ้ นี่เนาะ โอ้ ฮอดแล้วพี่น้อง <coughs> พวก
ใครอยู่ฝนบ่ตกเนาะ
เออ พี่น้องทางอื่นก็รถมาเต็มนะครับพี่น้อง
มาจอดไสเนาะ
ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง
มาจอดไว้นี่เนาะ ย่างเข้าไป
เออ บ่มีทาง บ่ได้ตันทางจังเนาะ โอ้ ฮะ
ย่างเข้าไปเอา
ครับ ฮอดแล้วพี่น้อง เตรียมลงรถไปทำบุญนำกันบัดนี้ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านหนองหินนะครับ พวกพี่น้อง ญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญสังฆทานมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ก็คนหลายอยู่ครับพี่น้อง ก็คนหลายอยู่ มาร่วมทำบุญนำกัน ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ครับพี่น้อง ก็ฝนตกรินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปพี่น้องไปร่วมทำบุญนำกันครับพี่น้อง บัดนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ได้นั่งพักผ่อนแล้วครับ มาฮอดมาถึงแล้วก็นั่งพักผ่อนกินกาแฟครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นบริเวณวัดหนองหิน ก่อธาตุรอบ นี่ครับ ก็เป็นบริเวณนอกรอบวัดครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านหนองหินครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่เติบพอสมควรครับพี่น้อง รถมาสังฆทานก็หลายครับพี่น้อง บางหน้าหลายตาอยู่ ตอนนี้ก็ฝนก็เซาหยุดแล้วครับพี่น้อง เพิ่นสิก่อธาตุล้อมกำแพงวัดไปเลยนะครับ นี่คือบริเวณวัดบ้านหนองหินนะครับเด้อ ครับ ตอนนี้งานก็กำลังเลิกครับพี่น้อง ถือว่าเสร็จพิธีแล้วครับเด้อ ที่สังฆทานที่วัดบ้านหนองหินครับ ตอนนี้ก็แล้วพิธีแล้ว เสร็จพิธีแล้วครับ ตอนนี้ก็พี่น้องญาติพี่น้องทุกคนก็เริ่มกลับบ้าน ทยอยกลับบ้านกันครับพี่น้อง งานมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปลุล่วงไปด้วยดีเนาะครับเนาะ สำหรับผมเองฟ้าขาวดาวเจนต้อนก็ขอลาพี่ลาน้องไปครับ สวัสดีครับ